งานที่คุณทำอยู่ตอนนี้ใช่งานที่ทำให้อยากลืมตาตื่นขึ้นมาทุกเช้าหรือเปล่า คนทำงานบางคนยังต้องใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวและความไม่มั่นคงตลอดชีวิต เพราะไม่กล้าเปลี่ยนงาน กลัวว่าไปที่ใหม่แล้วจะแย่กว่าเดิม ยุคนี้แนวคิดการทำงานที่เดียวที่เดิมไปตลอดชีวิต กลายเป็นสิ่งที่ใช้ไม่ได้อีกต่อไป เมื่อบริษัทปัจจุบันไม่สามารถเป็นที่พึ่งพาได้อีกต่อไป อาวุธที่ควรมีติดตัวไว้คือวิธีคิดในการเปลี่ยนงาน Aitim อ่าน EP นี้จะมาสรุปเนื้อหาจากในหนังสือ วิธีคิดของคนค่าตัวแพง เขียนโดยคิตาโนะ ยุยงะ ผู้เชี่ยวชาญที่ให้คำปรึกษาด้านธุรกิจ ในหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนจะมาบอกข้อแตกต่างระหว่าง คนที่อยากเปลี่ยนงานแต่ทำไม่ได้กับคนที่อยากเปลี่ยนงานเมื่อไหร่ก็ทำได้ทันที พร้อมบอกเทคนิคว่าต้องทำยังไงเราถึงจะมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต ในหนังสือพูดถึง 4 ขั้นตอนที่จะรับรองการมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต ซึ่งได้แก่ 1. ประเมินมูลค่าตลาดของตัวเอง 2. รู้อายุขัยของงานปัจจุบันที่ทำอยู่ 3. เบนเข็มไปยังตลาดที่เติบโตก่อนจุดแข็งของคุณจะหมดอายุ 4. มองให้ออกว่าบริษัทไหนดีที่สุดในตลาดที่เติบโต มาเริ่มที่ขั้นตอนแรก ประเมินมูลค่าตลาดของตัวเอง ผู้เขียนอธิบายว่าเงินเดือนที่คุณได้รับเป็นเพราะคุณขายตัวเองเป็นสินค้าให้บริษัท การจ้างงานคือธุรกรรมอย่างหนึ่ง การจะเข้าใจมูลค่าตลาดได้ คุณต้องมองตัวเองเป็นสินค้าก่อน สำหรับคนที่มีมูลค่าตลาดอยู่ในระดับสูง จะได้รับอิสระในการนึกอยากเปลี่ยนงานตอนไหนก็ทำได้ และได้ทำงานที่ตัวเองอยากทำ การวัดมูลค่าตลาดของตัวเองสามารถทำได้โดยให้คุณจินตนาการถึงกล่องที่มีด้านกว้าง คูณยาว คูณสูง และให้คุณเปลี่ยนด้านกว้าง ด้านยาว ด้านสูง มาเป็นสินทรัพย์ด้านทักษะ คูณสินทรัพย์ด้านคน คูณผลผลิตของสายงาน หากกล่องในจินตนาการนี้ยิ่งใบใหญ่ แสดงว่ามูลค่าตลาดของคุณยิ่งสูง แล้วสินทรัพย์ด้านทักษะ สินทรัพย์ด้านคน และผลิตภาพของสายงานหมายความว่าอะไร ผู้เขียนอธิบายว่าสินทรัพย์ด้านทักษะคือทักษะความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน ยิ่งคุณมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ หรือมีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับด้านนั้นมาอย่างยาวนาน แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีสินทรัพย์ด้านทักษะในระดับสูง สินทรัพย์ด้านคนคือ connection ไม่ว่าสายงานไหนก็ล้วนมีคนที่ได้งานจากการถูกคนอื่นแนะนำให้ คนที่เข้าได้กับทุกคนและเป็นคนที่น่าเอ็นดูมักได้เปรียบในเรื่องนี้ ไม่ว่าเขาจะไปทำงานที่ไหนก็มีคนพร้อมคอยช่วยเหลือเขาอยู่เสมอ ผู้เขียนบอกว่าสินทรัพย์ด้านคนจะเพิ่มขึ้นตามอายุ เพราะยิ่งทำงานเราก็จะยิ่งรู้จักคนมากขึ้น สะสมมากขึ้นไปเรื่อยๆ ปัจจัยสุดท้ายผลิตภาพของสายงาน คือ คนในสายงานนั้นสร้างผลกำไรต่อคนได้มากเท่าไหร่ แต่ละอุตสาหกรรมสร้างผลกำไรได้ไม่เท่ากัน ตัวอย่างเช่น คนที่ทำงานในสายการเงินอาจจะได้รับเงินเดือน 200,000 บาท ในขณะที่คนทำงานสาย Organize อาจได้เงินเดือนเพียงแค่ 20,000 บาท ซึ่งต่างกันถึง 10 เท่า แต่แน่นอนว่าในอุตสาหกรรมที่ทำกำไรได้สูง ไม่ว่าใครก็อยากเข้าไปทำงาน จึงมีการแข่งขันกันสูง หากคุณมีทั้ง 3 ปัจจัยซึ่งได้แก่ สินทรัพย์ด้านทักษะ สินทรัพย์ด้านคน และผลิตภาพของสายงานทั้งหมดนี้อยู่ในระดับสูง ก็หมายความว่าคุณมีมูลค่าตลาดสูง สามารถตั้งระดับเงินเดือนที่คาดหวังเอาไว้สูงๆได้นั่นเองครับ ขั้นตอนที่ 2 รู้อายุขัยของงานปัจจุบัน ผู้เขียนบอกว่างานเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและหายไปตามยุคสมัย อาชีพโปรแกรมเมอร์เมื่อ 100 ปีก่อนก็ยังไม่มี หรือบริษัทเอเจนซี่โฆษณาเกิดขึ้นตอนที่ยุคสื่อสิ่งพิมพ์เฟื่องฟู พอหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารทยอยปิดตัวไป บริษัทเอเจนซี่โฆษณาก็เริ่มปิดตัวตามไปด้วย ที่ยังเหลืออยู่ก็ปรับตัวกันขนาดใหญ่ งานทุกงานเกิดขึ้นและหายไปเป็นวัฏจักรดังต่อไปนี้ 1. งานเฉพาะกลุ่ม 2. งานในกระแส 3. งานทั่วไป 4. งานหายไป วัฏจักรอายุขัยของงานเริ่มต้นจากงานเฉพาะกลุ่ม ซึ่งเป็นงานที่มีคนทำน้อย เลยหาใครมาแทนที่ไม่ได้ บริษัทจึงยอมจ่ายค่าตอบแทนสูง เพราะต้องการแย่งให้คนมาทำงานให้ แต่พอมีคนอื่นรู้ว่างานเฉพาะกลุ่มนี้รายได้ดีก็จะกระโจนเข้ามาทำงานนี้กันเยอะขึ้น งานเฉพาะกลุ่มจึงกลายไปเป็นงานในกระแส กลายเป็นงานที่ใครๆก็ทำได้ บริษัทมีการปรับตัวโดยลดค่าจ้างลง เพราะหาคนมาทำแทนได้ง่ายขึ้น พอคนเข้ามาในสายงานนั้นจนล้น งานในกระแสก็จะถูกลดความสำคัญลง จนกลายเป็นงานทั่วไป เมื่อบริษัทมีตัวเลือกมากขึ้น คนอยากทำงานล้นตลาดก็ไม่จำเป็นต้องให้ค่าจ้างสูง เพื่อจูงใจพนักงานอีกแล้ว และในบางครั้งเทคโนโลยีก็อาจจะพัฒนาจนงานเหล่านั้นอาจใช้เครื่องจักรทำแทนมนุษย์ได้ สุดท้ายงานก็จะเข้าสู่สถานะงานหายไป ตัวอย่างเช่น งานขนของและจัดสต็อกสินค้าในโกดัง ที่ปัจจุบันใช้หุ่นยนต์หรือเครื่องจักรมาทำแทนแล้ว การทำงานยังมีอยู่ แต่ส่วนที่ต้องใช้คนทำหายไป ดังนั้นคุณควรรู้ว่างานปัจจุบันของคุณอยู่ในตำแหน่งไหนในวัฏจักร สินทรัพย์ด้านทักษะที่คุณมีจะหมดอายุเมื่อไหร่ เมื่อคุณสามารถวิเคราะห์วัฏจักรอายุขัยของงานได้ คุณก็จะมองออกว่างานในอุตสาหกรรมไหนกำลังรุ่ง และสายงานนั้นต้องอาศัยทักษะอะไรที่คุณต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติม ขั้นตอนที่ 3 เบนเข็มไปยังตลาดที่เติบโตก่อนจุดแข็งของคุณจะหมดอายุ ผู้เขียนบอกว่าสิ่งที่ไม่ควรทำเด็ดขาดในการเปลี่ยนงานก็คือ การเลือกเข้าบริษัทที่ขายสินค้าและบริการเดิมๆแบบ 10 ปีก่อน ให้กับลูกค้ากลุ่มเดิมๆ เพราะท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวัน สินค้าแบบเดิมเมื่อ 10 ปีที่แล้ว มีความเป็นไปได้ว่าตลาดกำลังอิ่มตัว ถ้าคุณเลือกกระโดดเข้าไปทำก็เป็นได้แค่คนที่หาใครมาทำแทนก็ได้ คุณจะกลายเป็นสินค้าราคาตก เพราะในช่วง 10 ปีที่ผ่านมามีรุ่นพี่ที่ทำงานนี้มาก่อนคุณแล้ว คุณจะเสียเปรียบด้านประสบการณ์ สิ่งที่คุณควรทำคือเล็งทิศทางไปยังบริษัทสตาร์ทอัพ ซึ่งบริษัทเหล่านี้มีแนวทางที่ชัดเจนคือการตามกระแสโลก แม้บริษัทสตาร์ทอัพจะสู้บริษัทใหญ่ไม่ได้ในเรื่องของเงินทุนหรือจำนวนคน แต่พวกเขาใช้วิธีสู้โดยการไหลไปกับกระแสโลก ในตลาดที่กำลังเติบโตมีบริษัทสตาร์ทอัพหลายแห่งที่กลายมาเป็นคู่แข่งสำคัญของบริษัทใหญ่ วิธีหาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทเหล่านี้ คุณสามารถ search หาโดยใช้คำว่าสตาร์ทอัพสายจุดๆๆแล้วแต่ว่าคุณสนใจเบนเข็มไปทางสายงานไหน หรือจะค้นหาตามเว็บไซต์หางานก็ได้ จากนั้นให้คุณรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทต่างๆในสายงานเหล่านั้น แล้วดูว่าบริษัทไหนได้รับการระดมทุนมาก หากบริษัทไหนมีเงินไหลเข้ามาเยอะ แสดงว่ากำลังอยู่ในตลาดที่กำลังเติบโต ขั้นตอนที่ 4 วิธีมองให้ออกว่าบริษัทไหนเหมาะแก่การย้ายไปทำงาน ผู้เขียนได้ให้คำถาม 3 ข้อสำหรับใช้ในการเลือกบริษัทสตาร์ทอัพดีๆเอาไว้ดังนี้ 1. คู่แข่งคือใคร 2. ทีมงานปัจจุบันเก่งไหม 3. ถูกประเมินต่ำกว่าบริษัทอื่นในสายงานเดียวกันไหม อย่างแรกที่คุณควรรู้เกี่ยวกับบริษัทที่จะไปทำงานด้วยคือ คู่แข่งของเขาคือใคร และคู่แข่งเติบโตเหมือนกันไหม ในตลาดที่กำลังเติบโตจะมีบริษัทสตาร์ทอัพหลายแห่งเข้าสู่ตลาด เพื่อคว้าโอกาสเติบโต แต่ละบริษัทจึงมีการเติบโตในระดับเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีว่าจะเป็นบริษัทที่น่าเข้าไปทำงานด้วย ในอีกด้านหากบริษัทที่คุณเล็งไม่ค่อยมีคู่แข่ง หรือเริ่มไม่มีการเติบโต ก็เป็นไปได้ว่าตลาดนั้นกำลังอิ่มตัว บริษัทที่เหลืออยู่ก็จะต่อสู้เพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งเค้กที่เหลืออยู่น้อยนิด คำแนะนำข้อที่ 2 คือ ให้ดูความสามารถของทีมปัจจุบัน ตอนสัมภาษณ์หากคุณถามว่าพนักงานที่นี่เก่งกันไหม อีกฝ่ายก็ต้องตอบว่าคุณของตัวเองเก่งอยู่แล้ว ผู้เขียนจึงแนะนำให้ขอพบกับคนในแผนกที่คุณจะทำงานด้วยในอนาคต เพื่อดูว่าพวกเขามีความมุ่งมั่น มั่นใจ และดูเป็นคนที่มีความสามารถไหม คำแนะนำข้อที่ 3 คือ บริษัทที่คุณเล็งถูกประเมินต่ำกว่าบริษัทอื่นในสายงานเดียวกันไหม คุณลองค้นหาดูว่าคนในอินเทอร์เน็ตพูดถึงบริษัทนั้นว่ายังไง เทียบกับบริษัทคู่แข่งเจ้าอื่นๆว่าบริษัทไหนมีรีวิวเชิงลบเชิงบวกมากกว่ากัน สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่กับที่ไม่ก้าวหน้าไปไหนกับที่ทำงานที่เดิม แต่ก็ไม่กล้าเปลี่ยนงานเพราะคิดว่าตัวเองไม่เก่ง หรือไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองอยากจะทำอะไรกันแน่ ผู้เขียนได้ให้คำแนะนำว่าคนเราไม่จำเป็นต้องมีสิ่งที่อยากทำจริงๆเสมอไป แต่คนเราต่างมีสิ่งที่พออยากจะทำด้วยกันทั้งนั้น ลองหาสิ่งที่คุณพออยากจะทำด้วยเคล็ดลับ 2 ข้อนี้ดูครับ 1. หาสิ่งที่คนอื่นบอกว่าคุณเก่งในเรื่องนั้น แม้คุณจะรู้สึกเฉยๆ 2. หาสิ่งที่ทำแล้วไม่รู้สึกเครียด แน่นอนว่าการจะเปลี่ยนงานสักครั้งย่อมทำให้เกิดความรู้สึกเครียด บางครั้งอาจจะกังวลหรือกลัวว่าตัวเองจะเลือกผิดทาง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่อาจจะรู้ล่วงหน้าได้ แต่สิ่งที่จะนำพาไปสู่ความผิดพลาดคือการไม่ยอมตัดสินใจในเวลาที่ต้องตัดสินใจแล้วต่างหาก และนี่คือเนื้อหาโดยสรุปจากหนังสือ วิธีคิดของคนค่าตัวแพง เอาจริงแล้วเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีน้อยมาก ผู้เขียนไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้แบบหนังสือ How to ทั่วไป แต่เขียนแบบนิยายที่มีตัวละครดำเนินเนื้อเรื่อง มีสถานการณ์สมมุติ พร้อมกับแทรกแก่นของเนื้อหาเข้าไปในเรื่อง ถ้าจะสรุปแก่นของเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ออกมา ก็น่าจะได้ประมาณที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังใน EP นี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากหาหนังสือมาอ่านเพิ่มเติม ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือ จัดพิมพ์ด้วยสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to ราคา 275 บาทครับสำหรับ EP หน้า Aitim อ่านจะมาแนะนำหนังสืออะไร ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้กันไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ